ต่อไปนี้ดูการชมเซตฮอนะครับ T-Rex เจ็ดร้อยของท่านเบียร์ นี่เล่นกันกลางกลางถนนเลย กลางถนนหน้าอบจครับ ถอยหน่อยว่าเสียวลำใหญ่เหลือเกิน เบียร์ไม่ใช่เบียร์ใจเย็นเบียร์ใจเย็น ใจเย็นเบียร์ใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับ วันนี้เดินทางครับเดินทาง เดินทางไกล เดินทาง โอ้โหมีเวียดนาม น้ำนะ <laughs> วันนี้ เจอแต่น้ำครับ โอ้ยโอ้ เบาๆครับเบาๆครับลำมันใหญ่ครับ เบา ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น โอ้ย
ในการ
ใจเย็นครับใจเย็น
ได้เลยว่ารับใหญ่
แหมโทรศัพท์ โทรศัพท์เบียร์นี่ใช้คุ้มจริงนะ
แวะส่งทหาร
แวะส่งอาหาร
กี่นาทีครับ เล่น
อืม
อ่า
นิ่มๆ
ห้านาทีเนี่ย
เต็มไปด้วยน้ำท้องน้ำวันนี้ น้ำเพียบ โอ้โห ทำหน่อยลงน้ำหน่อยใกล้ใกล้น้ำหน่อย จะดูเปลวน้ำน้ำกระจาย แรงมาก แรงมากครับ กระจาย
จะหงายเหรอ
เปล่ามันไล่นก
โอ้โห
นกบินปุ๊บลงปุ๊บเลยเมื่อกี้ เตือนแล้วเตือนหมดแล้ว
นึกว่าจะหงายท้องซะแล้ว
หงายไม่ไหวลำใหญ่อันนี้เสียวเสียวน้ำ
เล่นลำเล็กพอ
ลำเล็กก็พอไหว ลำนี้ไม่ไหวเจ็ดร้อยลำ big ไม่ไหว big size big หน้าเบียร์หน้าเบียร์ ไปข้างหน้าหน่อย เออ ใกล้หน่อยใกล้หน่อย สวย สวยงามมากครับ <laughs> ลำใหญ่กว่าลำใหญ่กว่าตัวเบียร์อีกเว้ย โอ้ บะเฮิมเลย อันนี้ก็จะจบเวลาแล้วนะครับเพราะว่ามีเตือนแล้ว เตือนแล้วตอนนี้ แบตเตอรี่เตือน ดูรถหน่อยครับถนนมีรถมาเปล่า ลงที่ถนนสวยงามหน่อย เอาละครับจบแล้วครับผม แบตเตือน อืม นิ่งมาก T-Rex เจ็ดร้อยนี่บินนิ่มๆนิ่งๆ อยู่ที่นักบินนะครับนักบินบินมือนิ่งกันนิ่ง ถ้าไม่นิ่งกันนู่นแหละ
นักบินมือไม่นิ่งคงไม่มาเล่นเจ็ดร้อยแล้วมั้ง
ใช่ถ้ามือไม่นิ่งกันนู่นแหละสระน้ำมันแหละ แน่นอน ผ่านไปด้วยดีครับวันนี้น้ำท่าเต็ม สนามหน่อย
อุ่น
อุ่นๆเนี่ย แบตเตอรี่ เพราะไม่ได้เล่งร้อยไม่ไม่ได้เล่นโหดวันนี้ไม่ได้เล่นโหด
เจ็ดนาทีสามสิบวิบินสบายสบาย
บินสบายๆ ฐานยังเหลืออีกเฟือฮะ เจ็ดจุดแปด สามจุดเจ็ด สามจุดแปด นี่สบายมาก เดี๋ยวไฟหน้าจะเอาไอ้ตัวนี้ขึ้นไปด้วย ไฟหน้าเอาตัวนี้ขึ้นไปด้วย ฮะชี้ดีไหม เอาตัวนี้ขึ้นไปด้วย งามเลย เอาไปห้อยอยู่ข้างบนเลย
ลำนี้ได้มานานหรือยัง
เพิ่งได้มาครับ เหลืออยู่สาม
อ๋อเพิ่งได้มาเลยเหรอ
เหลืออยู่สามจุดเจ็ดโอ้โหแบต
สามจุดเจ็ดโอ้โห แจ๋ว
บินตั้งเจ็ดนาทีครึ่ง